แฟนๆนี่ก็ยังต้องลุ้นกันอย่างสนุกนะครับหลังจากที่ผ่านไป2เซตนี่ยังไม่สามารถจะตัดสินอะไรได้เลยนะครับ สูสีใกล้เคียงกันจริงๆนะครับตามความคาดหมายเลยนะครับคู่นี้ ในเซตที่3นะครับบอลแรก จะเป็นโสรยา พรหมล่านะครับ เป็นคนเสิร์ฟ กัปตันของอยุธยานะครับ ผู้ตัดสินก็เช็คความพร้อมของทั้งสองทีมครับ เริ่มเล่นในเซตที่3แล้วนะครับคะแนนแรก เป็นของนครราชสีมาครับการตบของปิยธิดา ขึ้นตบที่หัวเสาครับแล้วก็โดนบล็อกออกไป ป้ายข้างหลังนี่บ่องตรงนะครับ <laughs> โคราชเก่งจุงเบย โอ้ภาษา วัยรุ่นหน่อย นี่ตีออกไปเองครับแต่ว่าผู้ตัดสินบอกว่ามีโดนทัชครับ เลยกลายเป็นแต้มแรกของอยุธยาไปครับ1-1นะครับ รัตนาพรจะเสิร์ฟ ก็มาทักท้วงนิดหน่อยนะครับจากลูกเมื่อสักครู่นี้ ฝั่งโคราชมองว่าไม่ได้ทัช ไม่เป็นไรครับต้องมาตั้งสมาธิกันใหม่ครับคะแนนเดียว รัตนาพรเสิร์ฟครับ รองได้ครับบอล2ใช้ได้มีโอกาสตบแล้วยังไม่เป็นแต้มของโคราชครับ อยุธยาได้ขึ้นตบที่หัวเสา ยังรองไม่ได้ครับวนิดาแล้วก็หยอดเลยนะครับลูกนี้โอ้โหไปกักกันเองครับจังหวะการ บล็อกจังหวะนี้ปุ๊บเนี่ยไปเล่นจังหวะ2กลายเป็นว่าเสียคะแนนให้กับนครราชสีมาไปเลย ได้คะแนนนี้มาแบบมีโชคช่วยเหมือนกันนะครับโคราช ได้เสิร์ฟโดยปิยธิดาครับ ปิยธิดาเสิร์ฟแบบประคองมา เซตมาลูกนี้นี่เซตต่ำไปหน่อยครับแต่ว่ายัง ฉลับ ผู้เล่นคู่ต่อสู้นะครับแล้วก็ได้เป็นคะแนนของอยุธยาไป เสิร์ฟที่สิริพร โอ้โหนี่ล้นข้ามไปแล้วครับ <laughs> จะขยับไปนี่ติดกรรมการยืนอยู่ตรงนั้นพอดีครับ โอ้โหแต่ก็สู้ทุกลูกจริงครับกรวิภา สิริพรแต่เสิร์ฟต่อครับ ขึ้นนำ3-2ครับตอนนี้อยุธยา เสิร์ฟมา แบบประคองครับแล้วก็โอ้โหตบเกือบไม่ดีนะครับแต่ว่ายังผ่านเน็ตไปได้ ยังรองได้ครับวรางคณาแล้วก็ที่หัวเสาครับเต็มๆครับเป็นแต้มของโคราชไปแล้วแต้มที่3ในเซตที่3ตอนนี้เสมอกันทุกอย่างนะครับ3-3คะแนนครับในเซตที่3 2ทีมได้ไปฝ่ายละ1เซตครับ วนิดานี่ถ้าจังหวะเข้าเมื่อไหร่แล้วนี่ทำได้ดีทีเดียวนะครับ บอลฉลับนะครับ แล้วก็ขึ้นตบครับ เกือบจะได้2แต้มติดต่อกันจากวนิดา ตีซ้ายลูกนี้ตบไปติดบล็อกครับแล้วก็เป็นแต้มครับรัศมีทำได้ ขึ้นนำเป็น4-3คะแนน ไปโดนอนงพรบล็อกเอาไว้นะครับ บอลแรกบอล2ดีนะครับแล้วก็เป็นแต้มของอยุธยา จังหวะนี้พอดีมือเลยครับ เรื่องของ unforced error ยังไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับในช่วงต้นๆเซตที่3สำหรับทั้ง2ทีม คะแนนส่วนใหญ่มาจากการเข้าทำแบบนี้นะครับ คราวนี้เป็นหัตถยาครับ เสิร์ฟของนครราชสีมาครับเพื่อคะแนนที่6บอลแฉลบ เกือบเป็นแต้มเหมือนกันครับแต่ว่าตบจาก3เมตรบอลแรงไม่พอ ขึ้นตบที่หัวเสาครับวนิดาโดนบล็อกเต็มๆครับเป็นแต้มของอยุธยาครับจังหวะนี้ โสรยาครับบล็อกเอาไว้ได้ 11-11 นะครับ วนิดากับโสรยา5เท่ากันอนงพรเสิร์ฟ เซตมาดีทีเดียวนะครับแล้วก็ได้เป็นคะแนนของนครราชสีมา หัวเสาทำคะแนนได้เยอะทีเดียวนะครับวนิดาในช่วงต้นๆเซตที่3ยังไม่ลุ้นทั้งสองทีมนะครับเซตนี้ถือว่าออกสตาร์ทใกล้เคียงกันมากครับเสิร์ฟแรง ต้องตีแบบประคองครับ เซตมาแล้วก็เข้าทางตบเต็มๆครับปิยธิดา ยังรองได้ครับแต่ว่าจังหวะต่อมานี่เพื่อนไม่รู้กันซะแล้วครับไม่ได้ขยับมา กว่าที่ยุพาจะขยับมาถึงบอลนี่ก็เกือบจะลงพื้นไปแล้วครับกลายเป็นแต้มของนครราชสีมานำ2คะแนนนะครับในเซตที่3 วนิดาเสิร์ฟครับ ขึ้นตบ ยังรองเอาไว้ได้ครับ กวิภาเซตดีทีเดียวนะครับในช่วงนี้แต่ว่าแต้มยังไม่เป็นของใครครับ ตบแบบประคองไปก่อนครับสำหรับยาธิดาแล้วก็ขึ้นตบที่หัวเสาบอลฉลับลูกนี้ครับกนิกาทำแต้มให้กับอยุธยาได้
ดูเรื่องของอยุธยาดูจะมีสมาธิมากขึ้น
ครับ
ไม่เหมือนกับเซตที่ผ่านมาครับ
ลุยต่อครับ แล้วก็บอลล้นมาครับยังเอาอยู่ขึ้นตบลูกนี้เลยไปครับ ปิยธิดาแล้วก็ด้วยซ้ายยังรองได้อยู่ครับข้ามมา ลูกนี้เนี่ยเป็นคะแนนของอยุธยาไปแล้วครับ หน่อยอ้อมเสาอากาศตีครับ
เซตนี้เป็นเซตที่บีบมากทีเดียวนะครับ
ครับ
คะแนนดูนะครับใกล้เคียงกันมากนะครับ7คะแนนเท่ากัน
กนิกาปิยโชติเสิร์ฟมาแล้วก็ได้ตบโอ้โหวางไปที่ท้ายคอร์ตเลยครับปิยธิดา Technical Timeout ครั้งแรกครับ
ต่อไปนี้เป็นเรื่องของความฟิตแล้วนะครับใครฟิตกว่านะครับแล้วก็รวมทั้งสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งกว่านั้น ผู้นั้นก็มีโอกาสแต่ฝ่ายนึงก็มีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายชนะได้ครับ สงสัยถ้าเต้นอย่างนี้ต้องมีโบนัสแน่นอน
ฟิตมากเลย
คือไม่แน่นะครับอาจจะมีโบนัสสำหรับพนักงาน <laughs> สุขภาพดี <laughs> Healthy นะครับ <laughs> อ้าวครับโอ้โห มาเลยครับรัตนพรสนวนรำ ถ้ารัตนพรเล่นได้อย่างนี้แล้วเนี่ยแน่นอนนะครับ ก็โอกาสที่จะทำคะแนนให้ทาง อยุธยา ATCC นั้นก็จะมีมากขึ้น คือเกมในเซตที่2เนี่ยรัตนาพรก็หายอนงพรก็ไปนะครับคือต่างคนต่างหลุดหมดเลยครับมันก็เลยทำให้
ใช่ครับ
คะแนนของทางอยุธยาเนี่ยมันไม่ได้เลยครับมาเร่งตอนหลังมันไม่ทันแล้วครับ เพราะถูกคู่ต่อสู้ทิ้งห่างไว้เยอะ ขณะที่ในเซตนี้เนี่ยคะแนนยังไล่อย่างนี้เนี่ยยังถือว่ายังมีโอกาสอยู่นะครับ นำอยู่นะครับ9-8นะครับนครราชสีมาทีมเยือนนะครับขึ้นมาลูกนี้ตีตรงกลางเลยครับแต่ว่าตีเบาเกินไปครับ สิริพรสุขเสนต้องเอาข้ามมาก่อนครับลูกนี้ไหลหลังมาตีแต่ว่าตีไม่แรงเท่าไหร่ครับ จาก3 เมตรขึ้นมานะครับวนิดาโคตรเรืองครับลูกนี้ตีดีมากครับ10-8ครับ นี่นะครับคนที่เล่นได้เกือบจะทุกตำแหน่งเลยนะครับ ในเกมรุกของทางนครราชสีมา ก่อนมิกาพิญญพงศ์ เสิร์ฟมาครับ ลูกนี้ยกให้สูงตีแต่ตีเสียไปเองนะครับ สิริพรสุขเสน11-8ครับ วันนี้แพ้นี่ อันดับนี่เปลี่ยนเลยนะครับจะถูกทาง
ใช่ครับ
โคราชเนี่ย อาจจะทิ้งเลยครับ
นครราชสีมานั้นมี 21 แต้มนะครับก่อนแข่ง อยุธยานั้นมี 23 นะครับ ต้องชนะ 3-1 เซตนะครับเพื่อที่จะได้ 3 คะแนนเต็มครับ
ครับ คือเรื่องตกชั้นเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงนะครับอยุธยาเนี่ยยังไงก็ไม่ตกนะครับ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าอย่าให้อันดับมันตกลงมาจนถึงที่5แล้วกันนะครับ
ใช่ครับ
มันเสี่ยงมาก คือถ้าต่ำกว่าที่5เมื่อไหร่แล้วไปเลยนะครับ6 7 8นี่ไปนะครับ
ครับ ตอนนี้ก็มีสุพีมนครศรีนะครับสวนสุนันทาแล้วก็ SEC Transformer สมุทรปราการนะครับ
ครับ
สมุทรปราการนี่คงไม่รอดนะครับมีแต้มเดียว เล่นมา 11 นัดนี่แพ้ไปหมดเลยครับมีแต้มเดียวก็คือชนะ คือแพ้ 2-3 เซตครับเลยได้ 1 คะแนน
7-8ในตอนนี้ผมมองว่าไม่รอดแล้วนะ
ครับ
7-8เนี่ยอาจจะต้องไปปักหลักกันใหม่นะครับจากโปรเชเลน ตัวนี้กนิกาทิพโชตินะครับตัวนี้ต้องก้มหนีนะครับ เนี่ยขึ้นมา ตีหัวเสามือซ้ายครับรัศมีสุภมูล ได้ครับ 12-9 เยดาเสิร์ฟมา วันแรกล้นนิดหนึ่งครับ
โอ้
กลายเป็นดีไปโอ้โหหลอกสวยมากครับลูกนี้ น่าจะขึ้นเหมือนกับยื่นมือขึ้นไปครับว่าจะเซตแต่ว่าไม่เซตนะครับลูกนี้พอไม่เซตและดึงมือกลับมาครับโสระยาก็เลยทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยซึ่งต้อง อ่านอยู่แล้วนะครับอ่านตัวเซตอยู่แล้วเนี่ยพลาดไป
ครับ
เซตมือเดียวครับลูกนี้ไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ ทาง
เรื่องของไหวพริบนะครับตอนนี้ในการที่จะชิงจังหวะกัน
ครับ สิริพรสุขเสน สิริพรเสิร์ฟมา ครับเซตขึ้นมาตีมือซ้ายตีเสียไปเองนะครับรัศมีสุภมูล ตีดีเป็นพักๆครับรัศมีเนี่ย อดีตผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับ สิริพรเสิร์ฟต่อครับ12เท่ากันวลักนางรับได้ขึ้นมาตีลูกนี้ติดบล็อกครับยังรองได้ทันเอ้าขึ้นโอ้โหเอาทัสครับตัดสินใจดีมากครับวิดา
นี่พุ่งเข้าตบใส่เลยนะครับ
เพราะรู้ว่าถ้าเกิดว่าตีถ้าไม่ได้ทัชตรงนี้เนี่ยอาจจะติดบล็อกนะครับแล้วตัวเองเนี่ยอาจจะต้องเสียคะแนน ก็ตัดสินใจตีเบี่ยงนิดนึงนะครับเอาทัชดีกว่า เซตขึ้นมาตีลูกนี้ยังรับได้เยี่ยมนะครับ พิดารักสูงเนิน ไปอัดอีกครั้งครับพิดา ขึ้นมาลูกนี้ ทำได้สวยมากนะครับกนิกาทิพโชติ ถ้าวันไหนกนิกาเล่นออกแล้วในวันนั้นอยุธยา ATCC นั้นจะ เล่นง่ายหมดเลยนะครับ
ครับ
แต่วันนี้เล่นลำบากครับ <laughs> กนิกาเล่นไม่ออกจริงนะครับขึ้นมาทิปสวยมากครับ เป็นผู้เล่นที่ทำคะแนนได้สูงนะครับใน ประเภททีมหญิงนะครับอันดับ 2ด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วบางทีได้ขึ้นมาอยู่อันดับ1ก็มีนะฮะกนิกาเนี่ยอริสดาแสงจันดานะครับเสิร์ฟมา ตัวนี้พิดารักสูงเนินรับเสิร์ฟโอ้โหเจอเข้ามือซ้ายพอดีเลยครับรัศมีเต็มเต็มครับ
ดูครับจังหวะที่บอลมันมาเข้าทางครับ
โอ้โห เมื่อสักครู่นี้นะครับที่สนามกีฬากลางของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยมีปัญหาคือไฟฟ้าในสนามนะครับคือบริเวณยิมเนเซียมเนี่ยดับหมดเลยนะครับก็เลยทำให้การแข่งขันนั้นก็ ไม่สามารถที่จะแข่งขันกันต่อไปได้นะครับ เลยทำให้นักกีฬาต้องหยุดนะครับแล้วก็ในตอนนี้ไฟฟ้านั้นก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ชมกันต่อเลยนะครับ
เมื่อสักครู่นี้ที่ตึกทิปโก้ก็มีไฟฟ้าดับแป๊บหนึ่งเหมือนกัน <laughs> ตามที่นู่นเลยครับ ช่วงนี้อากาศร้อนครับ ใช้ไฟกันเยอะ ช่วงเวลาประมาณบ่ายๆของวันก่อนนี่เป็นสถิติไปแล้วนะครับ กับการใช้ไฟฟ้ามากที่สุด
ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับในช่วงหน้าร้อนนะครับในบ้านเราเนี่ยแล้วก็มันไม่ร้อนธรรมดาด้วยมันร้อนจัดด้วยนะครับ
ครับ
แน่นอนนะครับในกรุงเทพมหานครเนี่ย ก็ย่อมจะใช้ไฟเป็นธรรมดา
ครับ อันดับแรกเลยคือการเปิดแอร์นี่แหละครับ
ครับ
ตอนบ่ายๆทนไม่ไหว <laughs> เปิดกันหมดทุกบ้าน
หลังจากที่ปล่อยนักกีฬานั้นได้วอร์มสักครู่หนึ่งครับในตอนนี้ทางผู้ตัดสินที่1ที่2ก็เรียกนักกีฬานะครับให้มา แข่งขันกันต่อนะครับ ก็หลังจากที่ชมการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยลีกไปแล้วนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยก็ยังมีฟุตบอลนะครับให้ชมด้วยนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมก็สามารถติดตามชมได้นะครับคู่ที่จะถ่ายทอดสดทางช่องนี้นี่ก็จะเป็นคู่สำคัญเลยครับ SCG เมืองทองนะครับจะเปิดบ้านนะครับที่สนาม SCG Stadium เนี่ยรับการมาเยือนของทีมสงขลานะครับ
เมืองทองนี่กำลังฟอร์มร้อนแรงทีเดียวนะครับในการออกสตาร์ทฤดูกาลนี้
กับ 18:30 น.นะครับแต่ว่าก่อนที่ไปชมเมืองทองครับเราชมนี่ก่อนครับวอลเลย์บอลก่อน
ยืดเส้นยืดสายมาพร้อมครับ ลงสนามลุยกันต่อ
ครับ ไม่รู้ว่า <laughs> นี่เลยครับ <laughs> สงสัยไม่ได้ยืดเส้นมาครับ <laughs> มาเสียคะแนนง่ายๆเลยครับอยุธยา ATCC สรยาเซตไปอย่างหนึ่งคน เพื่อนนึกว่าจะเล่นบอลหัวเสาปรากฏว่าสรยาไปเซตบอล ลึกเกิน <laughs> นำอยู่นะครับ 15-14 หัวเสาขึ้นมาลูกนี้ตีเอาทัชครับลูกนี้ยังได้ครับยุพาเล่นบอลเร็วขึ้นมาตีครับอนงพร ยังปฏิกิริยาเยี่ยมพลิกนิดหนึ่งครับอนงพรยังรับได้เซตขึ้นมาจาก3 เมตรตีติดครับลูกนี้ไม่ได้ครับ
แต้มยังเบียดเบียดกันอยู่นะครับในเซตที่3
ครับ ก็เป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่2นะครับในเซตนี้ครับ 16-14
ได้พักอีกแล้วครับ เพิ่งจะพักมาหมาดๆ เมื่อสักครู่นี้ไฟดับแต่ว่าก็ยังพอมีแสงในสนามนะครับ กองเชียร์ก็ยังตีกลองกันไม่หยุดครับ ไม่ได้หยุดตามไฟ
ไฟดับเนี่ยไม่รู้เป็นเพราะว่าผู้ที่เต้นจะเต้นแอโรบิกต่อจากนี้ไปเนี่ยข้างนอกนี่จะไป <laughs> ดึงปลั๊กหรือเปล่า <laughs> เพราะมีหลายครั้งนะครับเพราะว่าบางทีไม่รู้นะฮะ
ครับ
ไปดึงปลั๊กก็อยู่ดึงพรวดออกมาเลยครับ <laughs> แล้วดับทั้งฮอลเลยก็มีนะครับ เป็นประจำ รัศมีสุภมูลนะครับจะเสิร์ฟให้ ทางนครศรีมาลูกนี้โอ้โห ลงโทษเลยครับ รับบอลแรกไม่ดีครับล้นมาเข้าทางพอดี นี่ครับวนิดาโคตรเรืองนะครับลูกนี้ ขึ้นมา ไปศูนย์กลับไปเลยครับ 17-14 เซตมาไหลหลังขึ้นมาตีลูกนี้ยังรับไม่ได้ครับอีกครั้งหนึ่งขึ้นมาตีบอลโค้งมายังเหนียวครับอย่าแล้วต้องทิปข้ามายังรับได้เยี่ยมอีกครั้งหนึ่งสวนมาลูกนี้ยังรองได้ดีครับเซตให้เลยครับ สวนกลับมาติด ซ้ำมายังติดบล็อกครับ โอ้โห วรังคนางเยี่ยม ยังไม่รู้จะจบยังไงครับ <laughs> คะแนนนี้อ้าวโอ้โห
โอ้โห
กนิกานี่ครับลูกนี้ขึ้นไปพยายามจะทิปบอลให้ข้ามนะครับแต่ว่าตัวนั้นไปชนเน็ตเข้า
เบรกไม่อยู่ครับลูกนี้
อยู่ครับ
เนี่ยครับจังหวะ follow through ครับ
18-14 แล้วนะครับคะแนนอีกครั้งครับกนิกาตีมาติดบล็อกนะครับแล้วก็มาวรางคณานะครับถอยไปเยอะมาก เปลี่ยนเอาสริมาลงมาเลยครับมาเซต เช่นเดียวกับปริยาเอากรวิกาออกครับ กรวิกากับวนิดาออกวนิดาอยู่ครับ สริมามานกิจนะครับตัวเซต อยุธยาก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับเอานองพรพรหมรัตน์ออกครับกนิกาสิทธิแพทย์นะครับลงมา กนิกาเสิร์ฟมาเสิร์ฟโอเคนะครับลูกนี้ขึ้นมาตีแล้วลงด้วยครับโอ้โห วนิดาโคตรเรือง19-15
ทัชด้วยลงด้วยครับตรงนี้
ตัวนี้หลอกมาแต่ว่ายังรับได้แต่ว่าแม่จังหวะที่พุ่งไปแล้วเนี่ย พุ่งไปงัดขึ้นมาแล้วไม่ไหวครับ เสมามานกิจ
คือพอสิริมาไปงัดแล้วบอลมันย้อนไปข้างหลังครับมาขอโทษเพื่อนเลย
<laughs> กนิกาทิพโชติครับจะเสิร์ฟ บอลแรกโอเคเลยครับเซตขึ้นมาไหลหลังลูกนี้พอดีเป๊ะเลยครับแต่ว่าแม่ตีเบาไปหน่อยเลยโดนสวนมาเอ้าแล้วจะทันไหมไม่ทันครับโอ้โห ต้องขอโทษเพื่อนเลยครับ วนิดาโคตรเรือง
ขอเวลานอกครับ ต้องการจะปิดเซตนี้ให้ได้นะครับเพื่อที่จะขึ้นนำเป็นครั้งแรกครับสำหรับนครราชสีมา
ครับ คือโค้ชแดงนี่ก็เริ่มที่จะรู้นะครับว่าผู้เล่นตัวหลักๆเนี่ยหลายคนเริ่มล้านะครับ อากาศร้อนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอากาศร้อนแล้วก็ คือบางคนเนี่ยต้องเล่น action ต้องออก action ตลอดนะครับ
ครับ
บางทีเนี่ยสภาพร่างกายมันล้านะครับมันเหนื่อยได้ ดังนั้นในช่วงนี้ก็ต้องเอาผู้เล่นที่เป็นตัวหลักๆออกมาพักก่อนนะครับแล้วก็เอาผู้เล่นที่เป็นสำรองเนี่ยลงไปแทน บอลแรกไม่ดีครับรับล้นและโดนสวนกลับมาครับยังติดสิริมาปริยาครับยกให้สูงขึ้นมาตีแต่ว่าตีไม่แรงเท่าไหร่ครับ และโดนสวนเลยครับติดบล็อก อีกครั้งหนึ่งลูกนี้ปิยดา ตีติดครับ ต้องฟรีบอลนะครับให้กับนครราชสีมาเล่นอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่าลูกนี้เอา ตีไม่เต็มนะครับเลยโดนสวนมาติดบล็อกกลายเป็นคะแนนของนครราชสีมาไปครับโอ้20-17
ความเหนียวแน่นมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนครราชสีมาในช่วงนี้ บอลนี้ไล่เส้นลงไปเลยครับไล่เน็ตลงไปเลย
ชักจะไม่ค่อยมีน้ำหนักกันแล้วตี
ครับ
หัตถยาครับเสิร์ฟ ลูกนี้เอาล้นมา อีกครั้งหนึ่งหยอดมาลูกนี้ไม่ทันแล้วครับโอ้โห บอลหลักนี่ไม่ได้แล้วนะครับอยุธยาเนี่ย
ครับ พอไปพักนานๆตอนไฟดับนี่ก็ทำให้เหมือนกับจังหวะมันเสียไปหมดกันนะครับทั้งสองทีม
ครับ นะครับเริ่มที่จะเปลี่ยนตัวหลักๆลงมาครับเอาปริยาออกครับเช่นเดียวกับ สิริมา เอากรวิกาลงไป
สิริมาได้ป้ายมานี่อาจทำเป็นพัดเลยครับร้อน
18-20 20-18 นะครับ นี่นะครับ จะปิดได้หรือเปล่านี่ครับเอาตัวหลักๆลงมาต้องช่วยนะครับทำได้สวยมากครับตัวนี้
ลูกหนักจะมีจากพวกเก่าๆนี่แหละครับ บางครั้งไม่ใช่น้ำหนักอย่างเดียวครับเป็นเรื่องของจังหวะการเข้าทำ
รัตนาพรเริ่มจะท้อแล้วนะครับ <laughs> ดูสีหน้ากันรู้ กรวิกาครับเสิร์ฟให้นครราชสีมา บอลแรกโอเคเลยครับตรงนี้ตีติดนิดนึงแต่ว่าก็ไม่แรงเท่าไหร่ครับลูกนี้ อัดเหมือนกันแล้วกลายเป็นคะแนนของโคราชไปครับ22-18 โอ้โหปกติแล้วเนี่ย อยุธยาไม่เคยแพ้ในบ้านเลยนะครับ
ครับ
ผลงานในบ้านดีมาก
อยุธยาจะชินกับการเล่นแบบนี้มากกว่าด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
แต่กลายเป็นแผ่วไปครับนำแล้วก็แผ่วลงเรื่อยๆมีกระเตื้องขึ้นมาตอนเล่นแบบไร้ความกดดันหลังจากโค้ชบอกว่าไม่ต้องเอาแล้วครับ กลับมาได้คะแนนเยอะ
อยุธยาที่แพ้ในบ้านรู้สึกจะแพ้เกมเดียวคือแพ้ให้กับทางไอเดียขอนแก่น
ครับ
ไอเดียขอนแก่นเนี่ยมาเล่นที่อยุธยาชนะไป 3-1 นะครับ ชนะแบบขืดจับเลยนะครับ ขณะที่ทีมที่คู่ขี้สูสีอยุธยาคือ นครนนทบุรีนะครับ
ปีนี้นี่แชมป์อย่างไอเดียขอนแก่นครับก็คงจะต้องบอกว่าเหมาะสมครับเพราะว่าแต้มโกยไปถึง34ครับชนะ12นัดรวด
เล่น ครับ ได้พูดถึงแล้วนะครับในตอนนี้แชมป์ <laughs> แล้วตีบล็อกเยี่ยมมากครับ ตรงนี้
คือจากวันนี้นี่เหลืออีก เพียงแค่2นัดครับสำหรับไอเดียขอนแก่น
ครับ ตีเสียหมดเลยครับ ไปแล้วครับตอนนี้ อยุธยา ATCC อริสราแสงจันดานะครับตีหลุดไป 24-18 เป็น set point นะครับของ นครราชสีมา เสิร์ฟมาลูกนี้บอลล้นครับอ้าวโอ้มาลูกนี้ น่าเสียดายครับ อยุธยา ATCC ก็เปลี่ยนเอานงพรพรหมรัตน์ลงมาอีกครั้งหนึ่งครับ ลงมาช่วยบล็อก นี่ครับ ลงมาลูกนี้ตีเสียไปเองครับรัศมีสุภมูล <laughs> ว่าไงครับไม่น่าตีเสียได้เป็นคะแนนนะครับ
ปิดไปเลยครับ
<laughs> น่าจะเป็นทัชครับของรัศมี จะดูภาพช้านะครับจังหวะที่ เสิร์ฟ
ภาพช้าไปหน่อยครับ
<laughs> ช้าไปเยอะ
<laughs> ไม่ได้ดูสักที
นี่เลยครับกรวิภากรวิกาพิญญพงศ์เสิร์ฟมานะครับ เซตมาให้อนงพรให้สิริพรติดนิดหนึ่ง
ทัชลงครับ
ไม่ใช่คะแนนนี้ครับนี่เป็นไฮไลท์เฉย
ครับ
<laughs> ก็แต่ตอนนี้ขึ้นนำแล้วนะครับ เป็น 2-1 แล้วนะครับทางนครศรีมา
หลังจากเสียเซตแรกไปตอนนี้ก็กลับมาได้ถึง2เซตติดต่อกันนะครับ 25-19 นะครับ เป็นช่วงที่อยุธยาช็อตไว้ดื้อๆนะครับแล้วดูโมเมนตัมเนี่ยโคราชได้เปรียบนะครับที่จะชนะในแมตช์นี้
ครับ